อืม
อ้าวทำไมป้าไม่ยกมือไหว้รับผมอ่ะ
ไม่ใช่ชีวิตจริงเลยพระสงฆ์พูดมากันหลายคนเลย กับตำรวจคนบ้านใต้
อ้าว แล้วทำไมป้าไม่ยกมือไหว้ผมมาป้า ป้า เดี๋ยววันนี้นะฮะวันนี้เราจะต่อสายโทรศัพท์
ไมค์ที่ของผมมันติดคอได้เลยไม่แตะ
ติดคอคุยไหม วันนี้นะฮะ ผมจะ ต่อสายโทรศัพท์ให้ป้ารัตนาคุยกับพี่โนดกับพี่ดนัย เดี๋ยวสักพักเนี่ยแกจะโทรมานะป้านะแล้วป้าคุยก็แล้วกันนะ
โอเค จะคุย
จะคุยไหม
คุย
จะคุยหรือเปล่า
คุย
กดกันนะ กิ้งกุ้งกิ้งตุ้งนิ่งตุ้งกิ้งตุ้งกิ้งกิ้งอ้าวกดแล้ว
กดภาษาอะไรนะ
มันป้ามันเป็นภาษาเทพ
พระสงฆ์เอามือสับเลยคนบ้านใต้เขาเอามือสับกันเลย
ไม่ติดไม่ติดเดี๋ยวก่อนป้าเขย่าก่อน ป้าเขย่าก่อนนะไม่ติด
เขาพูดกับพระเลยอย่างนั้นอย่างนี้
อ่ะติดแล้วติดแล้ว ติดแล้วพี่โนดรับแล้ว
โอ้โหไม่ได้รับเลยมีเสียงเลย
รับพี่โนด แป๊บแป๊บแป๊บ
ไม่มีเสียงเลย
อ่ะรับดิก่อนดิฮัลโหลสิ
ฮัลโหล มันมีเสียงเลยเนี่ย
จริงดิ
โอ้ย
เฮ้ย ฮัลโหลพี่โนด ป้าแกอยู่นี่ทำไมพี่ไม่พูดอ่ะ ฮะ
ไม่ได้ยินเสียงเลยนี่
เฮ้ยป้าได้ยินจริงลองฮัลโหลดิ
โอ้ยไม่ใช่เลย
ป้าพูดเบาเกิน
ไม่เบาเลย
อ่ะลองฮัลโหลก่อนสิ
ฮัลโหล
พี่โนดใช่ไหมถามด้วย
ไม่ใช่เลยไม่มีเสียงเลย
ฮัลโหลผมได้ยินนะป้า
พระจัดการไอ้คนนี้นอกเลย
ฮัลโหล
ที่พระสงฆ์พูดไว้อะ
พี่โนดเหรอ
คนบ้านใต้จะแอบมายิง
พี่โนดเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บป้ากำลังสวดมนต์อยู่ ป้าพี่โนดถามว่าสวดบทอะไร
ควายถาม
พี่โนดถามว่าสวดบทอะไรอยู่
ไม่ต้องมาชี้หน้ากู
พี่โนดถามว่าสวดบทอะไรอยู่
เขาไม่ได้ถามไม่มีเสียงเลย
ลองคุยดิอ้าว
ฮัลโหล พี่โนด ไม่มีใครเลยเหรอไอ้ควายมันคุยอ่ะ
มันใช่เหรอ
ปรากฏปุ่มปิดเสียงหรือเปล่าเมื่อกี้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
กู ไม่ได้กดอะไรนะ
ป้าเนี่ย
พระลำดับเหตุการณ์ในบ้านด้วย
FC อะ
คนที่ไร้กาจพระจัดสรรให้คนมาแอบยิงเลยค่ะ
ฝากกดแชร์ฝากกดแชร์ฝากกดแชร์
คนบ้านใต้สอนเราอย่างนี้เลย
ไอโยโยลูกอย่าโทรไลน์หามึงนะ
เพื่อนพี่โนดเยอะเลย
เอ็งอยู่ตรงนี้แหละเอ็งอยู่ตรงนี้เอ็งไม่ต้องมา
ถือปืนกันเลยนะ
ฝากกดแชร์ครับฝากกดแชร์เอาโทรศัพท์ที่ปอนี่ฝากกดแชร์ฝากกดแชร์เดี๋ยวรัตนาจะคุยกับพี่โนดไวๆนี้ เหรอพี่โนด สัญญาณไม่ดีเหรอไม่ใช่อะ
แชร์แล้วพี่
สัญญาณไม่ดีเหรอเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนเครื่อง ป้าเปลี่ยนเครื่องนะ คุยกับพี่โนด ป้าอย่าทำปากตูดดิ
พระสงฆ์สอนเลยนะ
ถ้าป้าทำปากตูดผมกลัวปากป้า
เอาตีนกระทืบด้วยบอกไอ้คนนี้ไม่ใช่ชีวิตจริงในบ้านเลยนะ
ป้าอย่ากระทืบอย่ากระทืบแป๊บคุยกับพี่โนดก่อน
ไอ้สัตว์
นี่เนี่ยผมมีเบอร์พี่โนดเลย เดี๋ยวเราเปิดลำโพงคุยกันเลย แป๊บนึงนะพี่ป้านะ
กูจะไปคุยกับบ้านใต้เลยให้แอบถือปืนกันเลยเพื่อนพี่โนดสั่งไว้
แป๊บนึงป้านะ โยมมึงโทรมาดิเจอแล้ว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  คุยกับพี่โนดแล้ว
เขาได้ยินเลย
ไม่เป็นไร อ้าว พี่โนด พี่โนดนะ
ไม่ใช่พี่โนดเลยเนอะ ไอคนนี้เป็นคนไอเฮียเลยพระสงฆ์พูดอย่างนี้เลย
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ
พระสงฆ์ไม่พูด
ทำไมพูดหยาบคายจังเลย
จะหยาบกับคนที่หยาบ
นี่พี่โนดเอง
ไม่ใช่เลย
พี่โนดจริงป่ะ
เสียงไม่ใช่เลยนะฉันเป็นคนที่มีความจำดีงาม
พี่โนดการไฟฟ้า
พี่โนดส้นตีนน่ะ
ขายอุปกรณ์ไฟฟ้ามาโนดการไฟฟ้าเอง
คุย
จำฉันได้ไหม
ไม่ต้องให้กูคุยนะ
ก็พี่โนดไง
ไอ้ควายกูไม่คุยหรอก
นี่พี่โนด
ไม่คุยนะเพราะฉันรู้อะไรดี
ๆรัตนา
นี่คุณจะแอบยิงเลยคนบ้านใต้เขาพูดกันอย่างนี้เลย
เอาคุยต่อ
รัตนา
ไม่คุยนะไม่รู้จัก
รัตนา รัตนา
เดี๋ยวคืนนี้จะสวดเยอะๆเลยให้พระจัดการคนที่ไร้กาจกับเราอ่ะพระสงฆ์สั่งเลยนะก็จะมีคนเอาปืนมาแอบยิง
รัตนา
ไม่รู้จักเลย
พี่โนดไง
กูจำเสียงพี่กูได้
เนี่ยพี่โนดจริงๆเขาไม่สบายเขาเป็นหวัด
มึงอย่ามาแต่งเรื่อง
ก็ลองคุยดู
รัตนา
ไม่พูดด้วยนะเพราะรู้จักคนไหนควายคนไหนคนน่ะ
พี่โนดเอง
โยมนั่งคุยเลยโยมนั่งคุยมาเนี่ยอิงนั่งคุย อ่ะคุย
ฮัลโหล
พระจัดการไอ้ปากหมาไอ้ปากควายไอ้ส้นตีนด้วยเถินค่ะ
รัตนา
ไอ้สัตว์
จำพี่ได้ไหม
กูจำไม่ได้เลยปากอย่างนี้คือปากส้นตีน
พี่โนดเองนี่ไง
มึงเสียงกูจำแม่นยำนะพี่น้องกูในไส้อะ
เราเป็นพี่น้องกันเนี่ยจำไม่ได้เหรอ
พระสงฆ์เขาบอกแล้วจะให้คนบ้านใต้น่ะยิงปืน
จะมองหน้าฉันทำไมล่ะ
โยมนั่งคุยกัน
ก็มึงเป็นควายอ่ะ
จะมองหน้าฉันทำไมฉันไม่ได้โทรหาคุณนะ
ฮัลโหล
ไอ้หน้าส้นตีน
ด่าใครอ่ะ
ด่าคนที่ร้ายกาจนั่นแหละพระสงฆ์สั่งอย่างนี้เลย
ฉันมาโนดการไฟฟ้าเอง
มึงมันโนดควายสิ
ด่าใครป้า ด่าใคร
เดี๋ยวกูจะบอกคนบ้านใต้เลยนะ
ไม่ด่าใคร
ให้แอบถือปืนกันเลย
เอ้า คุยดิป้า
กูไม่คุยแล้วกูจะ
พี่โนดคุยอยู่เนี่ย
ไม่ได้คุยเลย
นี่พี่โนดคุยดิ
คุยก่อน
พวกหน้ามึงไม่ใช่กันเลย
ฮัลโหลดิ
เหรอ เหรอ ป้า
นี่ไงเสียไอ้ควายคุยเนี่ย
เสียงใคร
มึงนั่นแหละ
ป้าใครเมื่อกี้พี่โนดป่ะ ป้าเมื่อกี้ใครอ่ะ
เอาเถอะคนจะจัดการพวกมึงแล้ว
ขอให้ FC ทุกคนเดินทางกลับบ้านปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะ ผมกับป้ารัตนาเป็นห่วง
กูไม่ได้เป็นอะไรกับมึงเลย
ไม่เราอวยพรให้ FC เขาเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัย
คนมันตายเขาเอามือสับกันหมดเลย
นะถ้าง่วงก็หยุดพักนอนในปั๊มครับนะอย่าฝืนเลยเพราะว่าคนข้างหน้าคนข้างหลังเขารอเราไอ้คนข้างหน้าก็คืออยู่ที่บ้านไอ้คนข้างหลังก็อยู่จุดที่เราจะกลับไปเพราะมันมีคนห่วงทั้งสองฝั่งแหละอย่าให้ไปงานศพกันเลยมันไม่ดีหรอกไหนเทศกาลทั้งทีก็แต่ก็ต้องระวังมาตรการด้วยนะมาตรการป้องกันโควิดเป็นห่วงมากๆเลยนะเพราะว่าเทศกาลเนี่ยรถเยอะมากส่วนผมหมอปลาเนี่ยกับป้ารัตนาเนี่ยก็ไม่ได้ไปไหนหรอกก็ต้องอยู่บ้าน
กูไม่ได้เป็นอะไรกับมึงเลยมึงเป็นควายอ่ะ
ป้าไม่ใช่เราต้องอยู่ช่วยคน
เออคนบ้านใต้เขารู้กันหมดแล้วเขาบอกรัตนาใจเย็นเนี่ย
รัตนาใจเย็น
ถือปืนเป็นแถวเลย
ถือปืนวันนี้เราจะแฉรัตนากันแบบถึงพริกถึงขิง
มึงถึงส้นตีนนะ
ป้า กดได้ยังกดได้ยัง กดยัง ไม่ใช่กดยัง กดเนี่ยกดยัง
มึงอย่ามาสอนกูเลยนะ
เอาเปล่ากดเปล่า
พระสงฆ์เขาเอามือสับเลย
เอาเปล่าเนี่ยเอาเปล่าเนี่ย
ของกูมึงไม่ต้องให้
กดดิกดก่อน
ตำรวจจะมากันแน่
กดดิ เนี่ยเอากด
ก็กดแล้วจะให้กดทำไมล่ะ
ก็กดอีกไง
ไม่กดเลยเนี่ยไม่ได้เลย
ต้องกดตรงนี้ป่ะตรงปุ่มนี้เนี่ย
ไม่ต้องมาสอนกูนะ
เอาไหม
เฮ้ยมึงเอาไปอย่างนี้คนก็จะฆ่ามึง
ป้าอย่าทะลึ่ง
ไม่ทะลึ่งหรอกเรื่องจริงเลย
เดี๋ยวผมจะแฉป้าคืนนี้
เอาเลย
ผมแฉหมด
พระสงฆ์พูดเลยว่าให้มันผ่านไป
ว่าป้าไปให้เบอร์หนุ่มที่ไหน ว่าป้าทำอะไรไว้
ไอ้เหี้ยนี่มันพูด
ป้าต้องรับความจริงให้ได้ รัตนาคุณต้องยอมรับความจริงให้ได้คืนนี้ ผมจะแฉคุณหมดไส้หมดพุง
ไปแฉเลย
แฉแน่นอนคืนนี้ผมแฉแน่นอน
คนบ้านใต้เขาเอาตีนกระทืบกันแล้ว
กระทืบใคร
กระทืบมึงนั่นแหละ
กระทืบผมไม่ได้เขาจะแฉคุณ
เฮ้ยเขารู้ชีวิตบ้านกูดีๆ
ดีไงป้าเขาจะแฉเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนโทรศัพท์มาแฉ
โทษเลย
เราติดต่อสายโทรศัพท์แฉเลย เดี๋ยวผมพูดตรงนั้น
นี่มึงยุกันพูดอย่างนี้กูก็รู้เรื่องแล้ว พระจ๋าจัดการด้วยเถิดดลใจให้ตำรวจมาแอบยิงเลยค่ะ
โยเดี๋ยวมึงแฉเลยนะ
พอพี่โนดมีเพื่อนตำรวจเยอะ
เดี๋ยวกูโทรไปหามึงแล้วมึงกดแฉนะเดี๋ยวผมจะกดไปสายที่หนึ่งแฉรัตนากัน รัตนาเตรียมคุณโดนแฉแน่นอน
พระก็จะสับหัวไอ้ควายอ่ะ
โดนแฉแน่นอน อ้าวสายที่หนึ่งแฉเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับป้ารัตนา
ก็เสียงไอ้ควายอีควายนี่แหละ
สวัสดีครับ
พระทำโทษมันอย่างหนักให้คนมาแอบยิงเลยค่ะ
จำไม่ได้ไหม
ไอสัตว์หน้าด้านไอ้ควายแม่เย็ด
อ้าวเจรัตนาจำได้ไหม
ไอ้ควายตายเลย
ทำไมพูดอย่างนั้นน่ะ
ไอสัตว์
ไม่ได้ชื่อศักดิ์
กูจะให้คนแถวนี้แอบยิงมึงเลย
ชื่อเจโย
คนบ้านใต้เขาเตือนเราแล้ว
เจรัตนา
คนรู้เท่าไหร่นะ
เจรัตนา
ไอ้ควาย
จำฉันได้ไหม
กูจำไม่มึงไม่ได้เลยมึงหน้าด้านมาอยู่ในบ้านกูอ่ะ
ฮะ
จำได้เนี่ยว่าฉันหน้าด้าน
FC ฝากกดแชร์ด้วยฝากกดแชร์ใครที่ขับรถขับลาเนี่ยดูกันเลยครับไม่เครียดไม่เครียดเราจะเป็นเพื่อนคุณเดินทางอยู่
ไอ้สัตว์ไอ้ควาย
นะ FC นะ ที่เดินทางอย่าเครียดนะฮะฝากแชร์ด้วยครับฝากแชร์ฝากแชร์ฝากแชร์ฝาก